มันมีคำหลายคำที่เป็นคำหมิ่นประมาท ก็เลยปรึกษาร้อยเวรว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ ร้อยเวรก็เลยบอกว่ามันมีเข้าข่ายผิดกฎหมาย เรื่อง
อืม
หมิ่นประมาทเรื่องของด้วยการโฆษณา เพราะเขาเป็นคนสาธารณะ
ครับ
แล้วเขาก็พูดจาให้ครูเสียหาย
ครับ
ฉะนั้นครูก็เลยไปแจ้งความคำว่าตอแหล
เออ
แถไถ
อืม
อะไรเงี้ยหลายคำพูดชัดๆจากคำพูดของเขาเอง แล้วเขาอะเดี่ยวไมโครโฟนเนี้ยเขาเหมือนขายบัตรด้วยนะ
อืม
เขาขายขายบัตรเขาได้เงิน
ครับ
โดยโดยเอาคนเรื่องส่วนตัวของเราไปพูด
อืม
ซึ่งเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นเป็นบทเรียนเป็นแบบอย่างที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ และคนดูเยอะแยะ
อืม
คนก็มาต่อว่าเรานะครับ
ตอนนี้เราดำเนินคดีเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ได้มีการคุยนอกรอบกับเขาบ้างไหมครับ
ยังไม่ไม่ได้คุยฮะ
อืม
แล้วถ้าเขาคุยพี่จะคุยกับเขาไหมครับ ถ้าสมมติเขา
ก็ก็อยู่ที่เขาอะว่าเขาจะคุยหรือไม่คุย แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเสียหายนะ เพราะตอนนั้นเรารับราชการ
อืม
อย่าลืมนะครูรับราชการอยู่
ครับ
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วก็ทำเราทำให้เราเสื่อมเสีย เพราะว่าตอนปีหกหนึ่งเนี่ยยังรับราชการอยู่เลย แล้วเขาก็พูด
ตอนที่เป็นอืม
พูดโดยเขาได้ผลประโยชน์นะฮะ
ครับ
ในการขายบัตร